สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องมาม้าป้าเปิ้ลจะพาทุกคนมาพบกับราคาบอนสีวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ตลาดต้นไม้นะคะ ก็ยังมีบอนสีหลากหลายสายพันธุ์ที่หลายคนก็ยังตามหากันอยู่นะคะ วันนี้เราก็จะพาเดินไปชมกันเลยค่ะ ว่าราคาเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย ต้นแรกนะคะ ต้นแรกเป็นบอนสีเงาะถอดรูปค่ะ เป็นบอนสีโบราณที่ยอดนิยมต้นหนึ่งเลยค่ะ บอนสีเงาะถอดรูป ลักษณะกระดูกใบเขาจะเป็นสีชมพูแดง จะกัดสีเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 300 บาทค่ะ ที่ตลาดแห่งนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 300 บาท ต้นนี้ 400 ต่อไปเป็นบอนสีสาวน้อยปะแป้งค่ะ บอนสีสาวน้อยปะแป้งก็มีความสวย ใบเขาจะมีจุดเล็กๆ สีขาวและสีชมพูทั่วทั้งใบเลยค่ะ มีสีสันสวยงามมาก ชอบความชื้นและแสงแดดลำไรนะคะ ยิ่งโตก็ยิ่งสวย ยิ่งเด่นเลยอะค่ะ สาวน้อยปะแป้ง ราคาก็จะอยู่ที่ 150 บาทค่ะ ราคาก็น่าจับต้องได้เลยใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นบอนสีเสือพานค่ะ บอนสีอันนี้หลายๆคนอยากได้มากเลยค่ะ เป็นบอนสีที่นิยมอีกตัวหนึ่ง โดดเด่นที่ใบ ซึ่งเหมือนลายทหารพรานเลยค่ะ เอกลักษณ์ของเขาใบเขาจะเหมือนลายทหารพรานเลย ราคาก็จะอยู่ที่ 450 บาท ต้นเล็กๆกันนะคะ ไม่ใหญ่มากก็จะอยู่ที่ 450 บาท ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นบอนสีวัวแดงค่ะ บอนสีวัวแดงเป็นบอนสีที่นิยมอีกตัวหนึ่งเช่นกันค่ะ ความเด่นของใบทำให้เป็นที่หลงไหลมากเลยค่ะ ราคาต้นนี้ก็จะอยู่ที่ 850 บาท สวยมากเลยใช่ไหมคะ ดูแต่ละต้นสิคะ ยิ่งใหญ่ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ต้นต่อไปนะคะเป็นบอนสีอิเหนาค่ะ บอนสีอิเหนาหลายคนชอบมากเลยค่ะ บอนสีอิเหนาเป็นบอนสีที่มาแรงอีกหนึ่งตัวด้วยความโดดเด่นของเขาสวยมากเลยใช่ไหมคะ อย่างต้นนี้ก็ราคา 300 บาทค่ะ ก็ยังมีบอนสีอีกหลาย ๆ ตัวนะคะ ในตลาดนี้ที่ให้เลือกสวย ๆ ทั้งนั้นเลย ก็มีทั้งกอเล็กกอใหญ่ ราคาก็จะแตกต่างกันไปเยอะแยะเลย เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ จะมาอัปเดตราคาล่าสุดของบอนสีสายพันธุ์อื่น ๆ ให้ดูกันอีก อย่าลืมกดติดตามมาม้าป้าเปิ้ลไว้นะคะ สวัสดีค่ะ